4 ขั้นตอนเมื่อเราเผชิญกับวิกฤตวัยกลางคนหรือเบญจเพสหรือที่เรียกง่ายๆว่าอาถรรพ์7 ปีไม่ว่าจะเป็นในช่วงอายุ 29 30 36ถึง38 และ 42ถึง45 และบวกอีก7 ปี 7 ปีนะครับเพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะว่าวิธี จัดการควรจะเป็นยังไงบ้างคือข้อที่1นะครับเผชิญความกลัวครับเพราะว่าทุกๆอาถรรพ์7 ปีเนี่ยนะครับมันจะมีการเผชิญกับดาวเสาร์ที่เดินมาทำมุมท้าทายกับดาวเสาร์เดิมและดาวเสาร์เนี่ยมันหมายถึงความกลัวความไม่มั่นคงความที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจในเรื่องนั้นๆนะครับก็ต้องหาให้เจอว่าเรากลัวเรื่องอะไรแล้ววิธีตรวจสอบก็คือให้เราลองตรวจสอบแบบย้อนกลับไปทุกๆ7 ปีครึ่ง7 ปีครึ่งซิว่าเราเผชิญกับเรื่องอะไรนะครับที่มันทำให้เรารู้สึกกลัวแล้วก็รู้สึกแบบ หนักอกหนักใจนะครับมันก็จะเป็นคำบอกใบ้ว่าเรา ติดปัญหาในเรื่องนั้นแล้วก็เผชิญกับความกลัวก็คือค่อยๆเข้าไปจัดการจากความกลัวที่มันมากๆเนี่ยพอเราเริ่มทำทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยโดยการแก้และการปรับเนี่ยนะครับ มันก็จะค่อยๆมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นซึ่งตรงนี้เนี่ยเร่งไม่ได้รีบไม่ได้บางทีก็ต้องอาศัยขั้นตอนของการค่อยๆเติบโตค่อยๆสร้างความมั่นใจและข้อ2ก็คือหาสิ่งที่คุณยึดติด กรรมแบบไม่ปล่อยนะครับเราติดกับเรื่องอะไรเรายึดกับเรื่องอะไรที่เราดื้อดึงนะครับเรื่องนี้เนี่ยพอเรารู้แล้วเนี่ยเราก็จะต้องทำการ ค่อยๆปล่อยวางซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรารู้ถึงสาเหตุเนี่ยนะครับแบบเบื้องลึกที่แท้จริงเนี่ยมันก็จะมาจากเรื่องความกลัวหรือความเจ็บปวดนั่นเองครับนะครับ พอเรารู้แล้วเนี่ยใช่ไหมครับมันจะเกิดการปล่อยวางแบบเข้าอกเข้าใจโดยธรรมชาติเองนะครับและส่วนข้อที่3นะครับคุณจะต้องเข้าใจว่าชีวิตเนี่ยนะครับมันคือการเปลี่ยนแปลง นะครับชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มั่นคงมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆคล้ายๆกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาอะไรแบบนี้นะครับและที่พอมันเปลี่ยนแปลงแล้วที่ พวกเราเนี่ยนะครับเจ็บปวดแล้วก็มีความทุกข์เนี่ยมันเกิดจากการที่เราเปลี่ยนไม่ยอมเปลี่ยนแปลงหรือไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ ข้อนี้เนี่ยเราอาจจะต้องปรับวิธีคิด ของเรานะครับให้เป็นลักษณะที่ว่าทุกๆการเปลี่ยนแปลงมันคือ การที่เราเติบโตการที่เราขยายออก การที่เรารู้สึกว่าเราเบิกแบบเขาเรียกว่าสูงขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ เมื่อเรามี ความคิด ความเชื่อหรือมุมมองกับการเปลี่ยนแปลงแบบนี้แล้วเราจะไม่ยึดติดกับการเปลี่ยนแปลงและมันก็จะไม่เจ็บปวดนะไม่ทุกข์ใช่ไหมครับและสุดท้ายข้อที่4นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับเราจะหาความกลัวแล้วก็จุดที่เรายึดติดจุดที่เราไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยได้อย่างไรนะครับก็มีวิธีก็คือเราอาจจะต้องหา จิตแพทย์นะครับผู้ที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับ การแก้ปมก็ได้นะครับหรือโค้ชนะครับโคชชิ่งที่ มีทักษะในการถามแล้วก็ค่อยๆให้เราล้วงลึกถึงว่าอะไรคือเป็นปมความกลัวปมปัญหาเพื่อที่อะไรเพื่อที่เราจะหาจุดที่เรากลัวจุดที่เรายึดติดและจุดที่เราไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะครับ ผ่านการพูดคุยก็ได้นะครับหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเราอาจจะใช้โหราศาสตร์สากลนะครับในการค้นหาปมปัญหา ค้นหาจุดที่เรายึดติดนะครับแล้วที่สำคัญก็คือมันยังเป็นการคำนวณในเรื่องของช่วงวัยของวิกฤตทุกๆ7ปีครึ่ง7ปีครึ่งได้อย่างแม่นยำอีกเช่นเดียวกันนะครับก็ เนื้อหาเนี่ยมีรวบรวมคร่าวๆมาให้แบบกว้างๆแบบนี้นะครับส่วนรายละเอียดมันก็ยังมีขั้นตอนที่หลากหลายมากกว่านี้นะครับแต่ก็เอาแบบ4ข้อ4หัวข้อเนี่ยที่พอที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากนี้นะครับแล้วก็ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่เกิดลัคนาราศีอะไรนะครับพิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์นี้หน่อยนะครับรอฟังข้อมูลของทุกท่านอยู่นะครับแล้วก็แชร์ประสบการณ์ในการผ่าน วิกฤตอาถรรพ์7ปีเบญจเพสย่อยหรือวิกฤตวัยกลางคนนะครับอยากจะพิมพ์มาบอกนะครับก็พิมพ์มาได้เลยนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนในเรื่องของเรื่องราวชีวิตของกันและกันก็ได้นะครับรออ่านอยู่นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้นะครับเพื่อที่ครั้งหน้าเนี่ยเราจะได้เอาเนื้อหาข้อมูลบางอย่างของทุกๆท่านที่พิมพ์บอกในคอมเมนต์นี้เนี่ยเอามาทำเนื้อหาในตอนถัดไปสำหรับนี้ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับทุกๆด้านของชีวิตกันทุกคนครับสวัสดีครับ